ชาดกว่าด้วยลักษณะของผู้มีอายุยืน อรรถกถา มุนิกะชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา มีพระภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์ได้นำพระภิกษุศิษย์ของตนมาเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วกราบทูลว่าภิกษุนี้ต้องการจะสึกจากเพศบรรพชิต เนื่องจากทนต่อการยั่วยุของกิเลสตัณหาไม่ไหว พระศาสดาตรัสถามพระภิกษุรูปนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสันจะสึกจริงหรือ พระภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เพราะอาศัยเหตุอะไร เธอจึงต้องการจะสึก พระภิกษุกราบทูลว่า เพราะภรรยาเก่าของข้าพระองค์ประเล้าประโลม และออดอ้อนขอให้สึกไปช่วยทำงานพระเจ้าข้า นางนั้นอวบอ้วนทำงานหนักไม่ใคร่ไหว แต่นางก็น่ารักยิ่งนักเวลาฉอเลาะ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ หญิงอ้วนคนนั้นทำความพินาศแก่เธอในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์ก็ทรงนิ่งเฉยไม่ได้ตรัสอะไรต่อ เมื่อพระภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์กราบทูลอาราธนา พระพุทธเจ้าจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี ในตำบลหนึ่งอันไม่ห่างจากพระนคร มีครอบครัวเล็กๆ อันประกอบไปด้วยพ่อ แม่ และลูกสาว ครอบครัวนี้ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนทำนา โดยมีวัวสองตัวพี่น้องเป็นแรงงานสำคัญ วัวตัวพี่ชื่อมหาโลหิต วัวตัวน้องชื่อจูลโลหิต ทุกเช้า ชายผู้เป็นพ่อจะจูงวัวทั้งสอง เทียมเกวียนเดินทางไปทำไร่ทำสวน ในพื้นที่อันห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร พอค่ำๆจึงจะพาวัวกลับ ฝ่ายผู้เป็นแม่และลูกสาว นอกจากจะทำงานบ้านแล้ว ก็ยังช่วยกันเตรียมอาหาร เตรียมน้ำให้วัว ซึ่งบางวันก็จะมีแกลบ บางวันก็จะมีหญ้า บางวันก็จะมีใบไม้อ่อนๆบ้าง ซึ่งวัวทั้งสองจะได้กินก็ต่อเมื่อกลับมาถึงบ้านและเข้าคอกแล้ว วันหนึ่งมีตระกูลจากพระนครมาทาบทาม เพื่อจะสู่ขอลูกสาวของตระกูลชาวสวนนี้ให้กับลูกชายของตน ซึ่งพ่อแม่ตระกูลชาวสวนก็ได้ตอบตกลงจะยกลูกสาวให้เมื่อถึงวัยที่เหมาะสม จากนั้นผู้เป็นแม่ก็ได้ไปหาซื้อลูกหมูตัวหนึ่งมาจากตลาด นำมาให้ลูกสาวของตนเลี้ยง ซึ่งลูกสาวก็ฟูมฟักดูแลลูกหมูอย่างดี ตั้งชื่อให้ว่ามูนิกะ ทุกวันมุนิกะจะได้กินแต่อาหารดีๆ ได้นอนในคอกที่สะอาดสะอ้าน ได้ไปวิ่งเล่น ไปอาบน้ำที่ลำธาร กิจวัตรประจำวันของมุนิกะคือกิน เล่น นอน ไม่เคยต้องทำงานอะไรแม้สักอย่างเดียว ในขณะที่วัวสองพี่น้องต้องออกไปตรากตรำทำงานหนักทั้งวัน กว่าจะได้พักก็เย็นย่ำ พระอาทิตย์ไม่ตกไม่ได้กลับเข้าคอก จูลโลหิตวัวผู้เป็นน้องเมื่อเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เข้าคอกมา เห็นมุนิกะผู้อ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวผ่องเป็นสีชมพู นอนหลับคาชามข้าวยาคูอย่างสบายใจ อยู่ในคอกที่ใกล้ๆกัน ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจและอิจฉา จึงคุยกับมหาโลหิตวัวผู้เป็นพี่ชายว่า พี่จ๋า เลือกสวนไร่นา การขนบรรทุกสิ่งของ งานหนักๆทั้งหลายในครอบครัวนี้ ก็มีแต่เราสองพี่น้องที่เป็นกำลังหลัก เราทำงานหนักมาโดยตลอดตั้งแต่เล็กจนโต แต่ทำไมเจ้าของเราจึงให้เรากินแต่หญ้ากับผัก ดูเอาเถอะ เจ้าหมูนี่มาอยู่เพียงไม่นานก็ได้กินอาหารดีๆ ได้พักผ่อนสบายๆ ไม่ต้องทำงานแม้สักอย่างเดียว ฉันอยากกินอย่างหมู อยากสบายอย่างหมูบ้าง ไม่อยากกินแกลบกินหญ้าเหี่ยวๆอย่างนี้ มหาโลหิตผู้เป็นพี่กล่าวปลอบน้องชายว่า ดูก่อนพ่อจุลโลหิต เจ้าอย่าริษยาโภชนะของหมูตัวนั้นเลย เจ้าหมูกำลังบริโภคอาหารที่เป็นเหตุแห่งความตาย อาหารของเราคือพืชผักและแกลบ นี่เป็นลักษณะแห่งความเป็นผู้มีอายุยืน กล่าวจบ มหาโลหิตก็เงียบไปไม่ได้พูดอะไรต่อ ซึ่งจุลโลหิตถึงแม้จะไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่ชายบอก แต่จุลโลหิตก็รักและเชื่อฟังพี่ชาย จึงก้มหน้าก้มตากินหญ้าแห้งต่อไป อิ่มแล้วก็ล้มตัวลงนอนและหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนในที่สุด หลังจากนั้นไม่นานก็ถึงกำหนดวันแต่งงานของลูกสาวตระกูลชาวสวน หญิงผู้เป็นแม่อนุญาตให้เพื่อนบ้านที่มาช่วยงานฆ่าหมูมุนิกะเพื่อทำเป็นแกงอ่อมเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน คืนก่อนวันแต่งงาน วัวสองพี่น้องยืนมองคนที่มาจับหมูมุนิกะหามออกจากคอกไปทุบ แทงแล้วแล่เนื้อทำเป็นอาหาร จูลโลหิตวัวตัวน้องตกใจจนตัวสั่น ขาอ่อนแรงแทบทรงตัวไม่อยู่ มหาโลหิตวัวตัวพี่กล่าวกับน้องว่า พ่อคุณเจ้าเห็นชะตากรรมหมูมุนิกะแล้วหรือยัง จูลโลหิตวัวตัวน้องกล่าวตอบว่า ข้าแต่พี่ ผลแห่งการอยู่ดีกินดีของหมูมุนิกะฉันเห็นแล้ว การกินแกลบ กินหญ้า กินใบไม้ ทำให้เราไม่อ้วนพี ไม่น่าเอาไปทำเป็นอาหารของมนุษย์ การกินผักกินหญ้ากินแกลบของเราทำให้เราอายุยืน ฉันรู้แล้วว่าอาหารของเราดีกว่าอาหารของหมูมุนิกะเป็นร้อยเท่าพันเท่า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ แม้ในกาลก่อน เธอก็ถึงแก่พินาศเพราะหญิงคนนี้มาแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรม ในเวลาที่จบสัจจะ พระภิกษุผู้กระสันอยากสึกนั้น ก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล หมู่มุนิกะในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระภิกษุผู้กระสันอยากสึก ลูกสาวตระกูลชาวสวนในครั้งนั้น ได้มาเป็นภรรยาเก่าของพระภิกษุ วัวจุลโลหิตผู้เป็นน้อง ได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนวัวมหาโลหิตผู้เป็นพี่ ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า